สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้ก็พ้อกับยายอ้อคนอุบลคนเดิมจ้า ก็เอาลาบเทามาฝากเพื่อนๆเด้อค่ะ สำหรับไผที่บ่ได้กินโดนละมาเบิ่งวิธีทำกันเด้อค่ะ ลาบเทาหรือเทาหรือสาหร่ายอีสาน จะเกิดจากแหล่งน้ำที่ใสสะอาดเท่านั้นเด้อค่ะ ลักษณะของเส้นเทาก็จะคล้ายกับเส้นไหมเนาะค่ะ เส้นนิ่มๆค่ะ ก่อนอื่นก็เอาเทามาลวกกับน้ำร้อน หรือบ่เราก็ลวกคาครกเลยก็ได้จ้ะ ต้มน้ำร้อนมาลวกเนาะ แล้วเราก็เอาตำป่นปลาที่เราป่นไว้ล่ะค่ะ มาใส่คลุกเข้ากันเนาะ ก็ใส่ผักชีฝรั่ง ใส่ถั่ว อ่า ถั่วฝักยาวล่ะค่ะ ใส่ต้นหอมนำค่ะ เอาหัวหอยมาใส่ค่ะ ปรุงรสตามชอบเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ยุ่งยากค่ะ อย่าลืมใส่บักเขือคืนเด้อ แซ่บแซ่บนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง อ่า รอบก่อนพี่น้องอาจจะเห็นว่าเคยลงไปแล้วเนาะ เป็นหยังจั่งลงซ้ำ เพราะว่าอันนั้นอ้อลบออกล่ะค่ะ มันติดลายน้ำของ อ่า แอปที่เราเอามาตัดต่อล่ะค่ะ มันมีลายน้ำ ก็ย้านมีปัญหาก็เลยลบทิ้งค่ะ อันนั้นก็ได้เก้าร้อยกว่าวิว ก็บ่เป็นหยังจ้ะ เฮ็ดใหม่เนาะค่ะ อ่า เราอยากให้เพจขาวสะอาดเราก็ตรวจสอบเบิ่ง เพจใดที่สุ่มเสี่ยงก็ลบออกค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลก์กดแชร์เด้อค่ะ